สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับ เมื่อนี้พาพี่พาน้องมากราบนมัสการปู่ลึกลับ มาแสดงความดีใจกับท่านครับ ตัวเลขแนวทางของปู่กับเขาเต็มๆเนาะครับวันนี้ครับ83ตรงๆครับ ส่วนงวดนี้ปู่เพิ่นสินิมิตหรือยังหรือจังใดพี่น้องกันเขามาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ แต่ที่แน่ๆมื้อนี้มีสูตรตำมั่วฝากพี่น้อง FC ครับเอามาฟังมาเบิ่งนำกันครับ
ลงว่าลงนี่
กับ17นั่นเด้ค่ะลง
17นี่จะทั้งกลางนี่
ค่ะ
มันมีเยอะนี่ในสูตรล่างนี่มันมี
ในกันในกัน
ระวังมันเป่าเด้องวดนี้เด้อเห็นบ่สูตรนี่
ระวังเป่าบ่ค่ะ
เออนี่เห็นบ่
งวดนี้ระวังเป่า
997711นี่เห็นบ่นี่
แหงค่ะกองสี่เหลี่ยมแต่ว่างวดบางหนึ่งหลุมสามหลุมแต่ว่าศูนย์บ่มีเลยเด้อค่ะเฮาแห่งไปตีใส่หลุม
ระวัง
ค่ะ
เพราะว่าพระสององค์ระวังเป่าเด้อ77น่ะนี่เห็นบ่
7788ว่ามีคนพิมพ์มาอยู่
เห็นบ่นี่เราลงคนละล่างบ้านนี่มันสิเป็น11 711 11 177 711แบบนี้
บ่พัก
แต่มันเป่าวะ
บ่พักว่ามีหนึ่งเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มันเพิ่นบ่ได้ลงร่วมกัน
เมื่อบ่ได้ลงร่วมกันเพราะว่ามันจะมีหนึ่งอยู่เนี่ย
นี่อยู่ในสูตรนี่เลยค่ะ
เอออยู่ในสูตรเนี่ยเบิ่งเอานั่นน่ะ
หนึ่งอยู่ในสูตรตำมั่ว
เออนี่อยู่ในตารางมันนี่เห็นมันนี่ในตารางมัน ในตารางมันจะมี7 2ตัว1 2ตัว9 2ตัวความล่าง
แสดงว่าเด่นเด่นเจ็ดเด่นหนึ่งลาง
ไอก็เซเว่น
จำหาเนี่ยล่างนี่มีสอง
982 981เนาะค่ะ
ลาตีตีซอยการเล็บที่
ตีเต็มหน้ากระดาษแล้วป้าพัก
ตีตี
ว่าป้าพักแล้วสิมาเบิ่งแล้วก็สิจดตามมันนั่นมันสิมีปากกามาพร้อม
ตีซอยกันตีซอยกัน
งวดก้อนนี่แห้งง่ายเนาะค่ะแต่ว่า บัตรเลขออกแล้วเขาค่อยอู้แกล้งว่าคือกันเนาะค่ะปู
เพราะว่าหลุมสามหลุมเนาะปลูกหยังก็ขึ้นสามหลุมก็ปลูกมันก็แปดปลูกก็แปดสามมันก็สามอยู่แล้วเนาะเพิ่นบ่ได้ว่านั่นหลุมสามหลุมมันนั่นปลูกหยังก็งามเพิ่นบ่ได้ว่าไหม
ครับเพราะว่าปู
นี่ค่ะแบบปูตีนะคะปูตี
ปูมันก็แปดอยู่แล้วเนาะปูเอาแล้วก็ได้โอ้ยมันขับปูก็แปด
แต่นี่กันห้ามบ่คิดหลายกันห้ามบ่คิดหลาย
นี่แล้วคือปู
เก้ามันยืนอยู่แล้ว
เนี่ยปูบ่คิดหลายเลยนี่พระสององค์กับสองเจ็ดต้นแล้วพระก็เจ็ดเนาะผู้ใดสิซื้อ928กันแล้วแต่ FC เพิ่นสิเอา
อย่าตีหลาย92พ่อจบสัตว์นี่ก็ได้ง่าย
นั่นแล้ว เนี่ยกลับไปกลับมาก็92ก็จบเลขสามตัวก็หาใส่เอาก็ได้
9272
เนี่ยมันจังจะบ่ได้เสียเงินหลาย
แต่อันนี้เฮากับมัน แม่นเฮากับมา9229 2772 9779นี่
มันก็อยู่ซ้ำนั่น
ก็อยู่แค่นี้
อันนี้ตีวิเคราะห์
มันจะอยู่ซ้ำนั่นเลย
อันนี้เฮาก็เว้าสู่กันฟัง
เพราะว่า FC เพิ่นสิตี แม่น
ครับแต่ว่า
แม่น
แน่ว่าล่ะ
ปู่ก็ว่าได้ตีหลายเนาะปู่เนาะ
ขึ้นวันเมื่อกี้เนี่ยเฮาตีบ่แม่นนี่คันเลขบ่ออก
แต่ว่าบ่กตีอยู่เด้วยค่ะกัดว่าเอา 8ลงมา 803 แต่ว่าคัน
ก็ตีได้อยู่ 803 มันผัดเป็นศูนย์มันผัดไปอยู่กลางนั่นที่นี่เพราะ
ค่ะ
ว่าหลุมและตีเป็นศูนย์
ว่า เขาเอาหลุมเด้
ว่าหลุมและตีเป็นศูนย์เนาะปูเนาะ
สามหลุมเนาะ ว่าหลุมมันเป็นม้นๆเนาะ
แต่อันนี้กล้องสี่เหลี่ยมมือสิมากันอีก
บานกองสี่เหลี่ยมบาน กองสี่เหลี่ยมนี่พระลงไปอยู่ในกองอันนี้บาน
เป็นเพิ่นนั่งพร้อมแม่นบ่ค่ะ
นั่งอยู่ในกอง
นั่งอยู่ในกล่อง
นั่งพร้อม
ลงไปนั่งนั่ง
คนละกล่อง
คนละกอง กองเนี่ยมันก็เก่า ก็คือเก่า
แต่มา9272คือเก่าล่ะปู่
ลง
82ก็ได้
นั่นแหละ
92ลง 72นี่แหละ
พระคันติ พระเป็น8ก็เป็น82ครับ
นี่สิ917บ่
ตีไปไล่เครื่องไล่บ่ปู่
จักเดี๋ยว นี่ล่ะที่พูดที่ว่าเทียนกันฝันแล้วจังไม่เฮ็ดสูตรตะมั่วมันก็หลายตัวของสินะเพราะว่า ก็เรื่องถือเนี่ยมันถือแค่ในสูตรตะมั่วน่ะ ว่าไม่พลาดดอก
งวดละหันกับ83ม่องกล้องเนาะปู
นั่นแล้วงวดเมื่อกี้เนี่ยก็83บ่ได้กลับความบ่ให้กลับน้ำความ
จ้ะ
แล้ว รถนี่ก็
YouTube ข้างไหน
จ้ะ โอ้ยรถเก๋งเลยรถเก๋ง
สีขาวบ่
สีฟ้า
สีฟ้า
บ่เคยเห็นหรอกตัว
จักแล้ว
บ่แม่นที่ถูกนะบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นบ่เคยเห็นรถ YouTube แบบนี้ค่ะ บ่แม่นเพิ่นสิมา
มาถาม
หาปู
เมืองเอาเด้อครับอันนี้สูตรตำมั่ว
แล้วเพิ่นสิมาเอาเลขอยู่กระดานมันนี่ปู
ก็บ่แน่ละ
สูตรตำมั่วของปูกับ วิ่ง
เอาละ
บน7
คันสุดจะมั่วนี่ สีฟ้าฟ้าบ่
แม่นจ้ะ
หัวรถอาจารย์จู เพิ่นจะมาถามเด็ก
นั่น
72 92บนครับ
นี่อาจารย์
เบิ่งแต่ล่างบนนะครับแต่ล่างบนมี 9
รถสีฟ้าฟ้า
จ้า
มี9 มี
แม่น
รถเก๋งสี
3มี
รถเก๋งสีฟ้า
ฟ้า
7มี9 มี 3มี 7แต่ว่า
รถอาจารย์จูเพิ่นจะมาถามเด็ก ในสูตรตำมั่วนี่ ถือ
แต่ว่าถือตรงตลอดเนาะค่ะปู
แค่ แล้วก็บ่ได้กลับพร้อม
ถึงแน่ๆว่าต้องกลับมัน
ในสูตรตำมั่ว
งวดก่อนนั่นก็
บ่ปู
งวด
14ตรงๆงวดนั่นก็83
83
ทั้งใต้นี่แม่นล่างเนาะปูเนาะ
ข้างใต้นี่ล่างข้างใต้ล่าง
มันมีตารางบนตารางล่างแต่ว่าเลขในตารางสิบ่มานำกันปูว่าซุ่ม 3 ตัวบน
แต่ว่าถือแค่ละ อยู่ในนี่มันหลายตัวอยู่นี่ แต่ว่างวดก้อนนะมันถือตัวเน้นนี่บ่ที่ปูเน้นให้นี่683นะ
แถวบน
งวดนี้ก็เน้นให้972
972
972ตัวเน้น
ต้องระวังความ
จิตเส้นใต้นะ
ตัวเน้นเนี่ย
972
มาม่น
972กับ75ตัวขีดเส้นใต้อันนี้ก็
มาเดียวจะคลิปด้วยนี่
เอาประกาศ
57 การนมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
อยู่ไปไหน
อ๋อ
อ๋อ
คุณประยงเพิ่งเข้ามาทวนความฝันให้ฟังแน่ค่ะสั่นเป็นของกมาครู
อ๋อ มาบอก
เพิ่นเข้ามาใหม่
จ้า
อัน
ค่ะ
ฟังไว้เด้อ ฟังดีๆแล้วก็ตีไปน้ำบอม <laughs> มี กะลังอยู่เก้ากะลัง กะลังมีเก้ากะลัง
งาน
กะลังเก้าอัน มีพระสององค์ เพิ่นให้ลงพุละกะลังให้ลงพุละกะลังเรียกเอาเลยว่าจะลงกะลังใด เรียกเอาเลย ให้ลงพุละกะลังพระก็ลงไปพุละกะลังนะลงไปนั่งเนี่ย
ก็ลงไปนั่งเถอะ
เพิ่นก็นั่งทึ่งเพิ่นก็นั่งทึ่งสองรูปอ่ะติปู
กะลังมันใหญ่เลยกะลังสี่เหลี่ยมนะ
นั่งทึ่งสองรูปมันบ่
นั่งแต่ว่านั่งคนละกะลังมันห่างกันไป
นั่งคนละกะลัง
เข้าไปอยู่ในกะลังสองลังผู้ละลัง
อยู่ในกะลัง พุละลัง นี่ต้องฟังความ ลงไปอยู่ในกะลังไปนั่งในกะลังนั่นแหละ
คิดว่ามันต้องลงลาง พอบางหนึ่งเป็นมาปลูกหยังกับขึ้นมันก็ไปขึ้นบน
แม่นอันนี้ลงไปอยู่ในกะลัง
อันนี้เพิ่นว่าลงนี่ อันนี้เพิ่นว่าลง ไปอยู่ในกะลัง
แต่ว่าสูตรตำมั่วนี่ปูเน้นมาให้แล้วเนาะ3ตัวนี่972ตัวเน้นคือ972เนาะปู
ตัวนี้972
972 057นี่บ่เน้นเนาะปูเนาะ
บ่40427กับบนนี้
427ก็ไม่เน้น
ต้องระวังดีๆ
ปูเพิ่นจำบ่ได้นะคะ
แต่ระวังไว้
ปูจำได้บ่ว่าเพิ่นลงไปล่างที่เท่าใด
โอ้ยกระจักบนแล้วมันหลาย <coughs> มันใหญ่อยู่เนาะต้องเก่าลังเนาะ
ลังมันตั้งเก้าลังติ
ปูบ่ฮู้จักว่าลงกะลังได้แล้วเนาะปูเนาะ
จักลงกระลังใดแล้วมันก็ใหญ่อยู่เนาะ
เพราะว่า
คันกระลังเพิ่นเลี้ยงไว้ใครอยู่ดิ
เพิ่นใหญ่ซาคือจังเป็นศาลาที่เพิ่นใหญ่ซาไว้เก้าลัง
เพิ่นใหญ่ สะไว้ไหม มันมีเก่าลังเพิ่นใหญ่สะไว้ เพิ่นว่าเรียกเอาลงกระลังผู้ใดจะลงกระลังใดน่ะ
ลงไปอยู่ในกระลัง
จักองค์ใดอยู่กระลังใดแล้วมันก็บ่ได้นั่นเนาะฟันซ้ำนี่กับหูเมียล่ะ
เพราะปู่จะฝันหน่อยๆ
เมื่อฟันหน่อยๆบ่ฟันหลายอย่างเดียวดิ
สูตรตำมั่วนี่ก็เขียนตั้งแต่เมื่อคืนเลยปูมัน
หัวสูตรตำมั่วก็เขียนหูเมียขึ้นมากันมาเขียนนั่นใส่กระดานไว้แล้วกัน เข้าไปเฮ็ดสูตรตำมั่วเลยสอดแกงพัด ฮอด ตีห้าเว้ย โอ้
มันโดนแล้ว
โดนยังไงวะ
ฮะ
อ๋อ
โอ้เจ๊กินดา กับผัวเรา
เดี๋ยวเรียนพูดกันไม่เนาะยังเนาะ
ได้เบิ่งอยู่ดิ
เยอะ
<laughs> ปูเป็นกับเป็น FC เนี่ยค่ะ
โอ้ยแม่นสูเป็นเจ้าของที่ครับก็สูนี่เนาะ
ลองเบิ่งแล้ว
นี่ทักไหน
สูตรตำมั่วของปูนี่ก็เข้าตรงๆเด้อครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง
เนี่ยสูตรตำมั่วนี่บ่ได้กลับเด้อ
สูตรตำมั่วนี่บ่ได้กลับ
ครับไม่ต้องกลับครับ
สูตรตำมั่วนี่บอกเลยบ่ต้องกลับ
ล่างกับล่างบนกับบน
คุณวนิดาตีเป็น92ง่ายๆกับ92เนาะค่ะลงรางเลย
เก้าสอง ดีไปเลย กันแล้วแต่
อันนี้
นี่คือโซ่ของมันที่บอกมัน
อยู่บ้านเฮาก็หลายอยู่ดินะผู้บ่กลับก็มี <laughs> ถือจมอยู่เมื่อเช้านี่
ผู้ได้ผู้บ่ได้ค่ะปู
เอ้ย
เนี่ยปู่ว่าซื้อซ่าพวกหมดเวลาก่อน
เนี่ย
ปู่ก็ได้8338
อยู่ ในวัดอ่ะโอ้ยเมียนเดียว
อันลูกน้องฝันแต่ว่า
สรุปท้ายคลิปครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็คือสูตรตำมั่วของปู่ลึกลับครับ งวดที่ผ่านมาครับสูตรตำมั่วของปู่ลึกลับกับเขา83ครับ ส่วนงวดนี้ ปูกับไหมาบน8หาง ล่าง7หางครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ้งผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามาให้กำลังแรงใจครับ สำหรับคลิปนี้คือพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับให้รวยๆเฮงๆครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ